เจ้า Suzuki Hayabusa มันคืออะไรนะครับเท้าความก่อนเลย ทรงแบบนี้รถสปอร์ตชัวร์นะครับแต่สปอร์ตอะไรมันคันใหญ่น้ำหนักมันเยอะขนาดนี้มันจะไปแข่งกับใครได้วะ สปอร์ต replica มันต้อง อาร์ วัน หรือเปล่านะครับสปอร์ต replica มันต้องแบบถ้าเป็น Suzuki ก็ต้อง จี เอส เอ็กซ์ อาร์ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน หรือเปล่านะครับอันนี้มันเป็นทรงสปอร์ตก็ เป็นสปอร์ตที่ถูกออกแบบมาให้ขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันหรือเป็นสปอร์ตที่เอาไว้ขี่เดินทางก็ได้นะครับบางคนเนี่ยไม่ชอบรถ touring ที่เป็นแบบใหญ่ๆมันดูไม่เฟี้ยวนะครับมันมันมันดูไม่ใช่ตัวฉันเองดังนั้น Hayabusa ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อเหตุผลนั้น Hayabusa นะครับคันนี้ ต้องบอกว่ามันคือ All New Hayabusa ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็น Hayabusa ใน generation ที่สามนะครับ Hayabusa เคยออกมาแล้วสอง generation ที่เราคุ้นตาคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจริงๆมันก็ไม่ได้ เอกลักษณ์มันก็ไม่ได้เสียนะท่อคู่ ออกข้างนะครับหน้าตาแบบนกเหยี่ยวเนาะมีท้ายครอบอันนี้เรายังไม่ได้สั่งมายังมาไม่ทันนะครับก็จะมีท้ายครอบรูปร่างหน้าตาคันใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นี่ก็คือรถ Hayabusa ที่เราคุ้นตากัน generation ที่สามก็ยังเป็นแบบนั้นอะไรที่มันทำให้ Hayabusa เป็นตำนานหลายๆคนรู้จัก Hayabusa มาตั้งแต่เด็กแต่เพราะอะไรล่ะที่มันทำให้ตอนเด็กๆเราได้รู้จักรถคันนี้นะครับได้รู้จักรถรุ่นนี้ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า Suzuki ได้เปิดตัวรถรุ่นหนึ่งออกมาใช้รหัส จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย มันก็คือ Hayabusa ในยุคนั้นนะครับเป็น generation ที่หนึ่งเปิดตัวออกมาพร้อมกับการทุบสถิติใหม่ รถบิ๊กไบค์ที่ทำความเร็วสูงถึงสามร้อยสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวเลขสามร้อยสิบสองกิโลเมตรนั่นคือความเร็วสูงสุดที่มอเตอร์ไซค์จะทำได้ในยุคนั้นตำนานนี้มันเลยติดมาตั้งแต่ยุคนั้นใน generation ที่หนึ่งถ้าจำไม่ผิดมันจะหนึ่งเก้าเก้าเก้าไปจนถึงสองพันเจ็ดเป็นหน้าตาแบบนั้นมันยังครองแชมป์ครองอันดับรถบิ๊กไบค์ที่ทำความเร็วได้สูงที่สุดมาถ้านับก็ประมาณแปดปีคู่แข่งตามธรรมชาติของมันในยุคนั้นก็ ถ้าใครเกิดทันส่วนตัวผมเกิดไม่ทัน Honda CBR หนึ่งพัน เอ็กซ์ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นรถทรงๆเนี้ยก็โดน Hayabusa กินนะครับนกเหยี่ยวโฉบแบ็คเบิร์ดแล้วก็ยุคนั้นก็มีอะไรอีกนะที่เกือบจะ สร้างตำนานบทใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือ แซด เอ็กซ์ สิบสอง อาร์ ได้แค่เป็นอันดับสองแล้วกันอันดับสามนะครับหลังๆแข่งๆกันอยู่อย่างนั้นนะครับทีนี้ พอมาใน พอมันเกิดมาแปดปีแล้วเนี่ย Hayabusa ก็เกิดออก generation ใหม่ออกมาอีกเป็น generation ที่สองนะครับในปี สองพันเจ็ด ทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะ gen สอง เยอะมากนะครับสำหรับ Hayabusa เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากด้วยรูปทรงที่มันหรูหราแล้วก็เครื่องยนต์ที่มันเหลือใช้ความแรงมันไม่ได้ทิ้งหายไปมันเป็น sport touring ก็จริงแต่มันก็ยังวิ่งได้สามร้อยกว่าอยู่ดีใน generation ที่สองเนี่ยถ้าเกิดใครรู้จักผมก็รู้จัก Hayabusa ในช่วง generation ที่สองเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นที่คุ้นตาแล้วก็เห็นบนท้องถนนได้เยอะหน่อยนะครับในบ้านเราทาง Suzuki เนี่ยไม่ได้อยากจะ เป็นรถที่แรงอะไรแล้วอะนะครับไปทำ research แถวฝั่งผู้ใช้จริงๆนะครับอย่างเช่นทางอเมริกาทางยุโรปทางอเมริกาคนจะใช้เยอะเพราะว่าทางไกลๆค่ามลรัฐมันเยอะก็ไปทำสำรวจมาสรุปว่าคนที่ใช้ Hayabusa จะ custom จะแต่งรถเนี่ยอยู่แค่สองแนวจริงๆนั่นก็คือเพิ่มความแรงกับอย่างที่สองคือเพิ่มความปลอดภัยบางคนเอาไปใช้เดินทางจริงๆนะครับก็ไม่ได้ใช้ความเร็วขนาดนั้นไปถามมาเอ้ยขี่ปกติขี่เท่าไหร่ก็ขี่เดินทางข้ามมลรัฐสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงฉันไม่ได้ต้องการความเร็วขนาดนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็คือ custom มาหวดกันทางตรงนะครับขี่ drag ทำความเร็วใส่เทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีอยู่สองกลุ่มผู้ใช้อย่างเงี้ยดังนั้นใน generation ที่สามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ย Suzuki ก็เลยเลือกที่จะยัดเทคโนโลยีในส่วนของความปลอดภัยหรือเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยเข้าไปใน Hayabusa ต้องบอกว่าเครื่องมันแรงอยู่แล้วนะครับหลัก aerodynamic ที่มันต้องออกมารูปร่างอย่างเงี้ยมันทำมาดีอยู่แล้วสำหรับการทำความเร็วเขาก็เลยเลือกที่จะยัดเทคโนโลยีแบบจัดเต็มเลยมันชื่อเทคโนโลยีเอ่อ เอส ไอ อาร์ เอส Suzuki Intelligent Ride System มันเป็นการเรียกชื่อแบบรวมๆของกลุ่มเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ถูกจับยัดเข้ามาใส่ใน Suzuki Hayabusa ใน generation ที่สามอย่างที่บอกมันแรงอยู่แล้วทีนี้เขาก็เลยเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปในตัวรถใน เอส ไอ อาร์ เอส เนี่ยมันมีอะไรบ้างผมจดมาจริงๆมันเยอะมากเป็นเทคโนโลยีที่เอาไว้ช่วยเหลือการขับขี่จริงๆตัวแรกเลย Launch Control เป็นเทคโนโลยีควบคุมความเร็วก่อนออกตัวตอนออกตัวเหมือนรถแข่งแบบกอรอบนั่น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 แล้วก็ดีดคลัตช์ปึ้งออกไปรถไม่ยกไม่หงายล้อไม่ฟรีนะครับอันนี้เทคโนโลยีช่วยขับขี่ถามว่ามันปลอดภัยตรงไหนวะเนี่ยเอาเทคโนโลยีรถแข่งมาใส่ในที่บอกว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยจริงๆมันก็ช่วยเหลือผู้ขับขี่เนาะแต่ว่ามันก็เป็นช่วยเหลือในการแข่งขันแล้วกันระบบจำกัดความเร็วขี่แช่ไปเลยมันล็อกความเร็วให้เองเราสามารถปรับตั้งได้ในตัวรถ Riding Mode มีทั้งสามโหมดจากโรงงานแล้วก็สามโหมด User ที่ตั้งเองได้นะครับกันยกล้อมีป้องกันล้อหลังยกขณะลงเนินก็มีขี่ลงเนินมาเร็วแล้วจิกเบรกหน้าล้อหลังยก Suzuki ป้องกันได้น่าจะไปเล่นกับระบบ เอ บี เอส แหละเนาะ เอ็ม ไอ ยู องศาตัวรถเอียงใส่มาให้เรียบร้อยนะครับโฮฮิลสำหรับเดินทางเนี่ยไปติดกลางเนินรถติดข้างหน้านะครับรถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยติดกลางเนินปัญหาเหมือนกันใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว Quick Shift ขึ้นลง Traction Control ปรับระดับแบบละเอียดได้นะครับแล้วก็ <coughs> โอ้ยโทษทีเจ็บคอ Emergency Stop Signal นะครับคือถ้าเราเบรกกระทันหันปุ๊บเนี่ยไฟฉุกเฉินจะติดให้เองอันนี้ก็ถูกใส่เข้ามา Cruise Control สำหรับเดินทางถูกใส่เข้ามาใน Hayabusa แล้วก็ Engine Brake นะครับ Engine Brake สามารถปรับตั้งได้เหมือนรถสปอร์ตที่ใช้ขี่ในสนามบางคนไม่ชอบแบบ change เกียร์แล้วหน้าที่มันก็ไปปรับ Engine Brake ตัวนี้ได้ Hayabusa ไอ้เทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า เอส ไอ อาร์ เอส Suzuki Intelligent Riding Control ตัวนี้ถูกใส่มาให้หมดแล้วในพละกำลังที่ยังเหลือใช้เหมือนเดิมคือไม่ได้ไปตัดทอนตัวนี้เป็น Euro ไฟว์แล้วนะ ซี ซี เท่าเดิม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ซี ซี นะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลกรัม ความสูงเบาะแปดสิบเซนติเมตรเท่านั้นต้องบอกว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกๆที่ผมได้ทดลองขี่เจ้ายักษ์ใหญ่ ไม่คิดว่าร้านเราจะเอาซูซูกิเข้ามาขาย ถ้าบอกว่าฝันเป็นจริงได้ไหมก็ถือว่าได้แล้วกัน เพราะว่าวันนี้ผมจะขี่ให้ดู และเป็นครั้งแรกที่ขี่ของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมจะขี่ในลานนี้ให้ดูก่อนดูความคล่องตัวร้าน SIRICHAI MOTORSALES นะครับตอนนี้เป็น ศูนย์จำหน่ายนะครับอย่างถูกต้องอย่างเป็นทางการนะครับของซูซูกิในจังหวัดลพบุรีเรียบร้อยแล้วรถทดลองขี่ทยอยเข้ามาแล้วนะครับทั้งเบิร์กแมนสี่ร้อยนะครับสาย big scooter ต้องชอบคันนี้นะครับกิกเซอร์สองห้าศูนย์นะครับแล้วก็ซูซูกิ Hayabusa แล้วกำลังจะทยอยมาอีกเรื่อยๆรถขายก็พร้อมนะครับคันนี้เราขายไปคันหนึ่งแล้ว Hayabusa นะครับกิกเซอร์เจ็ดห้าศูนย์อะไรต่างๆนานากำลังจะมาโชว์รูมขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนนะครับไม่นานรอไม่นานเรา กำลังดำเนินการเรียบร้อยแล้วอันนี้คือโดยรวมนะครับภาพรวมตัวรถเดี๋ยวเราจะมาเจาะละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งใน YouTube Channel SIRICHAI MOTORSALES มาดูหน้าจอเนี่ยหน้าจอเด็ดอย่างที่บอกนะครับ Suzuki Hayabusa ตัวนี้เครื่องยนต์แรงอยู่แล้ว มันจะฟ้าๆหน่อย โคตรเท่อะไอตัว นะครับโหมดก็จะมี A B ปรับได้อะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่าผมลองเล่นคร่าวๆแล้วนะ เทคโนโลยีมันเยอะแต่มันจะให้เรา ปรับใช้ได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่เพราะว่าต้องบอกว่าเราไปปรับเยอะมันก็มั่วนะครับมันเอาเท่าที่จำเป็นมาให้เราปรับเซตได้นะครับให้ดูจุด เทพๆอีกอันนึงของมันก็คือนี่ครับไฟเลี้ยวหน้า ถ้าเกิดมันปิดไฟอยู่เราจะไม่รู้ว่าคันนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนแต่พอลองเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเป็นไงจ้าบ ไฟ daylight มันจะเปลี่ยนสีทันที นะครับแล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดเบรกกระทันหันไฟ เบรกหน้าเบรกหลังก็จะติดไอ้ไฟผ่าหมากหน้าหลังก็จะติดให้ด้วยเออลืมบอกโอ้ยร้อน ลืมบอก Suzuki Hayabusa มีแค่เราที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่มีรถ demo ให้ทดลองขี่อันนี้กล้าพูดได้เลยนะครับศูนย์โชว์รูม Suzuki ลพบุรีร้าน SIRICHAI MOTORSALES นะครับ SIRICHAI MOTORSALES ลพบุรีที่เดียวในประเทศไทยที่มี Suzuki Hayabusa ให้ได้ทดลองขี่กันเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาไปทดลองขี่ให้ดูเป็นครั้งแรกในการขี่ของผมด้วยเดี๋ยวเราไปลองขี่กันเลยดีกว่า ไป ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบกับเบาะแปดสิบเซนเนี่ยความสบายท่านั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลแต่ก่อนผมมองว่ามันคันใหญ่แต่พอมี Rocket สามเข้ามาในตลาดแล้วไม่มีใครใหญ่กว่ามันแล้วคันนี้ก็เลยดูเบาไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงท่อก่อนออกไปขี่ด้วย อันนี้ท่อเดิมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่อเร็วๆนี้ อ่า รอบโคตรเดือดบิดนิดเดียวนะ โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะวันนี้เราอย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวจะไปทดลองขี่ให้แต่จะไม่ขี่ด้วยความเร็วแต่จะเป็นการทดสอบความคล่องตัวของตัวรถ Suzuki Hayabusa นะครับ ก็จะซีเรียสเรื่องรูปร่างขนาดลำตัวของมันนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาขี่ในรูปแบบของซอกแซกซอกแซกให้ดูสั้นๆในร้านของเราไปเดี๋ยวลงไปเลยดีกว่า เอาแค่นี้พอ ก็ประมาณนี้เอาคร่าวๆเอาขี่ให้เห็นแค่เอ้ย รู้ feel ก่อนเดี๋ยว อย่างก็อย่างที่บอกนะครับ ลองขี่ดูความคล่องตัวของมันนะครับเพิ่มทักษะนิดนึงผมว่ารถขนาดคันขนาดนี้ยังถือว่าเบาด้วยซ้ำนะครับ ด้วย Suzuki Hayabusa นะครับเป็นรถที่ศูนย์ถ่วงต่ำมากๆนะครับ หลัก อากาศพลศาสตร์เนี่ยก็เน้นที่การกดน้ำหนักลงไปที่ที่ด้านล่างทำให้รถเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งคันนี้น้ำหนักสองร้อยหกสิบสี่กิโลพอตั้งตรงแล้วมันมันก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นขี่วนไพลอนเป็นเลขแปดเมื่อกี้นะใช้ได้นะพอเวลาเราเอียงปุ๊บแกน เอ็ม ไอ ยู ทำงานละนะครับคันลงคันเร่งอะไรมันถูกเซตให้ ให้เหมาะกับการขี่ในรูปแบบการใช้งานพื้นๆแค่นี้สบายเดี๋ยวต้องลองไปขี่ในสนามอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเรื่องน้ำหนักถ้าใครอยากลองขี่อยากลอง feel ตัวรถนะครับในลานของเราเนี่ยสบายนะครับไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยถ้าอยากรู้ว่ามันแรงเท่าไหร่ผมผมยังไม่กล้าออกไปขี่เอง <laughs> ยังไปดูคลิปรีวิวใน YouTube อยู่เลยนะครับสามร้อยบวกบวกอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องไป ทำ top speed นะครับดู YouTube ก็รู้สามร้อยบวกบวกอยู่แล้วแต่พอมาขี่ในเนี่ยในพื้นที่แคบๆอย่างเงี้ยนะครับสบายไม่ติดปัญหาอะไรเรื่องขนาดน้ำหนักตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีด้วยซ้ำเนาะ พอมันน้ำหนักระดับหนึ่งนะครับศูนย์ถ่วงต่ำแบบนี้นะครับพอรถตั้งตรงปุ๊บมันเบา พลิกซ้ายพลิกขวาก็ นะจะไปแข่งกันใน Naked Bike มันก็คงจุดนั้นก็คงสู้ไม่ได้นะครับแต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้สบายเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ขี่แบบเต็มที่ด้วยซ้ำเพราะอุปกรณ์ อ่า safety ก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่มีถุงมือกับหมวกนะครับยังไม่ได้ใส่ชุดป้องกันนะครับก็ขี่ให้เห็นคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้ส่วนวันนี้ผมนิกแล้วก็ร้าน SIRICHAI MOTORSALES ศูนย์ซูซูกิลพบุรีขอจบการไลฟ์ไปแค่นี้แล้วกันเนาะมีข้อสงสัยหรือตกหล่นยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอเข้าร่มก่อนร้อนมากสวัสดีครับอย่าเพิ่งมานึงขอขี่แอคอีกแป๊บนึง